เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาประเด็นที่เป็นกระแสรณรงค์กันอันหนึ่งก็คือการรณรงค์ให้คนไปฉีดวัคซีนผ่านโครงการที่เรียกว่า สิบหก ล้านโดสเพื่อ สิบหก ล้านคนนะคะตอนนั้น กรอบเวลาที่ตั้งไว้ก็คือคน สิบหก ล้านคนจะได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแบบปูพรมตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้มีหลายโรงพยาบาลออกมาระบุว่าจำเป็นต้องเลื่อนเวลาการฉีดเข็มที่สองของแอสตราเซเนกาให้กับกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับฉีดเข็มแรกไปแล้วตั้งแต่มีนาคมก็เลยทำให้เกิดคำถามนะคะว่าตกลงเรามีวัคซีนเพียงพอหรือไม่และที่สำคัญคือจะมีเพียงพอแล้วก็ทันต่อการที่จะทำให้คนทั้งหลายที่ลงทะเบียนไว้ได้รับการฉีดตามที่มีการทำรณรงค์ไว้หรือไม่นะคะซึ่งวันนี้คนก็ไปถามรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็พูด ชัดเจนพอสมควรถึงแม้จะยังไม่มีการบอกกรอบเวลาที่ชัดเจนโดยคำถามที่นักข่าวถามก็คือว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่กำหนดส่งมอบเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอย่างไรจะมาทันหรือไม่คุณอนุทินตอบว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทางแอสตราเซเนกาก็โทรมาคุยนะคะแล้วก็มาพูดคุยกับทางบริษัทยืนยันว่าไม่มีไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ทุกอย่างอยู่ระหว่างดำเนินการ โดยกระทรวงสาธารณสุขก็แจ้งไปว่าเรามีสัญญาระหว่างกันก็ต้องปฏิบัติตามสัญญา โดยคุณอนุทินบอกว่าถ้าเกิดประชาชนมีความสงสัยทางแอสตราเซเนกาต้องออกมาชี้แจงจะให้กระทรวงพูดไม่ได้เนื่องจากแอสตราเซเนกาเป็นผู้ผลิตส่วนกระทรวงเป็นผู้ซื้อสำหรับตัวเลขจะเป็นหกล้านโดสสิบล้านโดสไม่มีการกำหนดในสัญญาผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ค่อยจะพอใจในคำตอบก็เลยถามย้ำนะคะว่าตกลงเจ็ดมิถุนายนนี้ซึ่งเป็นกรอบเวลาที่ตั้งไว้ว่าจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนเนี่ยจะมีแอสตราเซเนกาฉีดให้กับประชาชนหรือไม่ คุณอนุทินก็ยิ้มนะคะแล้วก็พยักหน้าตอบว่าอือเมื่อถามย้ำว่าอือแปลว่าใช่หรือไม่คุณอนุทินก็ตอบกลับว่า ถ้าวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้แอสตราเซเนกาไม่มีรัฐมนตรีต้องลาออกแต่ถ้ามีคนที่เสนอมาก็ต้องลาออกด้วยซึ่งคุณอนุทินน่าจะหมายถึงนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลที่เรียกร้องให้คุณอนุทินลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบถ้าเกิดวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ไม่มีวัคซีนแอสตราเซเนกามาฉีดให้กับประชาชน
ผมไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแล้วผมบอกว่ามิถุนายน หรืออะไรก็แล้วแต่โปรแกรมที่รัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรี สบคบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้ ประชาชนทั่วไปก็จริงๆก็ฉีดมาตั้งแต่มีนาแล้วใช่ไหมแต่ว่าโอเคตรงนี้ในเรื่องของ การนัดตามแอปการนัดแบบตามจังหวัดตาม อะไรอะตามการลงทะเบียนจะเริ่มฉีดมิถุนายนก็ฉีด ก็ไม่ต้องไปไปกังวลว่าจะได้ฉีดมีวัคซีนฉีด เอางี้ดีกว่า เพราะตอนมีแอสตรายี่ห้อเดียวก็บอกทำไมไม่มียี่ห้ออื่น พอมียี่ห้ออื่นบอกทำไมไม่มีแอสตราอย่างนี้มันไม่ได้หรอก ถูกไหม มีวัคซีนฉีดแล้ววัคซีนทุกชนิดเป็นวัคซีนที่ดีแล้วก็กำลังจะหาวัคซีนเพิ่มชนิดเข้ามาเพื่อ ให้มีการครอบคลุมอายุไปจนถึงอายุที่เด็กลงไปจนถึงสิบสอง มันก็เป็นแต่เรื่อง ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยนี่
ปัญหาของคำตอบก็คือว่ามีวัคซีนแต่ว่าไม่มีการระบุนะคะว่าจะมาทันวันที่ เจ็ด มิถุนายนตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้หรือไม่เกิดอะไรขึ้นกับวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งรัฐบาลได้วางไว้จะเป็นวัคซีนหลักที่ใช้ในประเทศซึ่งถ้าเกิดเราไปดูจากแผนส่งมอบวัคซีนตัวนี้ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปก็คือมิถุนายนถึงธันวาคมนี้มิถุนายนเนี่ยเราคาดหมายว่าจะได้รับ หก ล้านโดส กรกฎาคม สิบ ล้านโดส สิงหาคมอีก สิบ ล้าน กันยายน สิบ ล้าน ตุลาอีก สิบ ล้าน พฤศจิกา สิบ ล้าน และธันวาคม ห้า ล้าน รวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในปีนี้ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดแผนจำนวนที่ว่าก็เพียงพอที่จะฉีดให้ครอบคลุมกับกลุ่มเป้าหมายได้ ถ้าเช่นนั้นอาจจะมีคนถามแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้แผนตรงนี้ต้องเปลี่ยนไปส่วนหนึ่งเพราะเกิดการระบาดใหม่ในหลายคลัสเตอร์ นี่เป็นการอธิบายจากบางส่วนนะคะ ก็เลยต้องนำเอาวัคซีนที่เตรียมไว้สำหรับกลุ่มเป้าหมายไปใช้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งในเรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่โผล่เข้ามาก็คำถามก็คือว่าการจัดสรรวัคซีนเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้ในเรื่องฉุกเฉินเนี่ยที่เหลือเนี่ยมีความเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่เพียงใดซึ่งถ้าไปดูข้อมูลจากศูนย์โควิดกระทรวงมหาดไทยได้มีการประมาณการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งก็คือเดือนมิถุนายนถึงกันยายนเนี่ย โดยแผนเขาจะให้กับพื้นที่สีแดงก็คือจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีผู้ติดเชื้อ สามพันเจ็ดร้อย คนต้องฉีดวัคซีนทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนคนแต่ว่าที่นั่นได้รับวัคซีนเพียง สองแสนสามหมื่น โดสเท่านั้นปทุมธานีมีผู้ติดเชื้อ สองพันสองร้อย คนนี้อยู่ในกลุ่มแรกๆเลยเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เป็นพื้นที่สีแดงต้องได้รับวัคซีนก่อนนะคะคนต้องฉีด หนึ่งล้านคนแต่ได้รับวัคซีนเพียง หกหมื่นสองพัน โดสเท่านั้นส่วนจังหวัดที่ไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงคือบุรีรัมย์แต่ว่าได้รับการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาล่วงหน้าระหว่างมิถุนาถึงกันยายนถึง หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน โดสนะคะซึ่งหลายคนก็ทราบดีว่าจังหวัดนี้เป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคภูมิใจไทยคำถามก็คือว่าทำไมจำนวนการจัดสรรวัคซีนจึงได้มากกว่าพื้นที่อื่นทั้งๆที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงซึ่งเรื่องนี้คุณอนุทินวันนี้ก็ตอบคำถามในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในเรื่องนี้นะคะไปฟังดูค่ะ
จริงหรือเปล่า เทียบกับภูเก็ตได้ป่ะ นะ ใช่ป่ะ มันก็ต้องดู ดู เอ่อเหตุผลความจำเป็นสถานการณ์ในแต่ละจังหวัด อย่าไปเทียบแบบเอาเรื่องของการเมืองมาเทียบเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองแน่นอน
ขณะที่มีความไม่ชัดเจนกับวัคซีนที่รัฐบาลบริหารจัดการทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยฝากความหวังไว้กับวัคซีนทางเลือกซึ่งจะนำเข้ามาโดยเอกชนก็คือจริงๆแล้วองค์การเภสัชกรรมจะเป็นคนนำเข้ามาแล้วก็เอกชนไปซื้อจากองค์การเภสัชกรรมอีกทีหนึ่งล่าสุดสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็เตรียมหารือกันในวันพฤหัสบดีนี้เรื่องการเปิดให้ประชาชนจองวัคซีนทางเลือกซึ่งวันนี้นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนายแพทย์เฉลิมหานพานิช
ยังไม่มีแนวโน้มที่จะขายแอสตราเซเนกาเพราะว่าเนื่องจาก
ได้พูดถึงความคืบหน้าโดยวัคซีนทางเลือกที่จะเอาเข้ามาก็คือโมเดอร์นา
วัคซีนเนื่องจากเวลาเราจะฉีดวัคซีน จากภาค
ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งก็อย่างที่เรียนไปนะคะจะเป็นการซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมโดยนายแพทย์เฉลิมระบุนะคะว่าเบื้องต้นมีข้อตกลงกับตัวแทนจำหน่ายวัคซีนโมเดอร์นาว่าสามารถจะจัดหาได้เพิ่มจากเดิมที่คาดว่าจะเป็น ห้า ล้านโดสจะได้ สิบ ล้านโดสเนื่องจากตอนนี้เนี่ยในสหรัฐมีวัคซีนตัวนี้เหลืออยู่ประมาณกว่า สามร้อย กว่าล้านโดสด้วยกันจึงคาดว่าการบริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาของโรงพยาบาลเอกชนน่าจะทำได้เร็วกว่ากำหนด ซึ่งตอนแรกเนี่ยกำหนดไว้ตุลาคมถ้าเกิดทำได้เร็วกว่านั้นน่าจะเป็นช่วงไตรมาสสามนะคะและเมื่อมีความชัดเจนในการสั่งซื้อแล้วโรงพยาบาลเอกชนน่าจะต้องวางเงินมัดจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับองค์การเภสัชกรรมเพื่อเตรียมสั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเข้ามาโดยในสัปดาห์หน้าก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็ในวันพฤหัสบดีนี้ก็จะมีการประชุมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อวางแนวทางการจองวัคซีนทางเลือกโดยน่าจะเป็นการจองผ่านทางออนไลน์ มีคนอาจจะสงสัยนะคะว่าค่าบริการฉีดวัคซีนทางเลือกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะคาดว่าราคาเบื้องต้นหนึ่งเข็มน่าจะอยู่ที่ราคาไม่เกิน สองพัน บาทและทั้งหมดสองเข็มจะมีค่าบริการสำหรับวัคซีนไม่เกิน สี่พัน บาทนี่ยังไม่รวมค่าประกันอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนค่ะ